นี่นะคะ เรากำลังจะเข้าแถวค่ะ
นะครับ มันมืดหนา
เอ้า
เอ้า
ใครกด
ไม่ได้กดเฮีย
มึงกดไอ้
มันไม่ได้กดเนี่ยมันกดเอง
ตอนนี้พักเที่ยงนะคะ จะเรียนวิชาที่ห้า
เอาจริงจัง
ดูเพื่อนๆของเรานะคะ
เขาเป็นยูทูบเบอร์
อืมนี่อยู่หลายช่องนะเราอะคนดังแล้วเนี่ย
ย้ายไปย้ายไป
เออวีโก้วีโก้
มีกับช่อง
ช่อง
พอใช้แล้วนะคะ
พอ Channel บอก พอ Channel ครับสวัสดีครับ
ดีค่ะ
วันนี้นะคะทุกคนเราไปเรียนคาบคอมค่ะ
ครูไม่สอนครับ เอ้ย สอนอยู่
โย
ครูส่งคลิปให้ดูครับ
ขอโทษ
เฮ้ย
เอาเดี๋ยวกูเป็นผู้หญิงจะบาปอะนะ อันนี้ค่ะมานี่อ่ะเพิ่งยี่สิบห้าวิเอง โอ้ยมันมืดอ่ะ เอามาถ่ายดิ นี่นะคะเพื่อนชื่ออะไร ชื่อ ชื่อไม่รู้ เอา
ไม่รู้ครับ ไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้ชื่อสีอุย
เฮ้ย
อันนี้ชื่อปุ้มปุ้ยนะคะ ก็เรียกพี่ซีสุดหล่อก็จะดีมากๆค่ะทุกคน
แม่ค่ะเราเราไม่หลอกกันเดียวนะคะ
วาบวาบวาบนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย ของเขา N I S A underscore W A N W นะคะ นี่สามวัน ลงชื่ออะไร
เดี๋ยวเขาจะเข้าไปดูคลิปแกนะ
เดี๋ยวค่อยไปลงนี่
ก็ไปถ่ายข้างนอก
ห้องคอมห้องคอม
พักก่อน
นี่นะคะ เราก็มาหาเพื่อนนะคะ อันนี้ชื่ออะไรคะ
ธีรวัฒน์ครับ เป็นกุ้งครับ
สวัสดีครับ เพื่อนเรากำลัง เล่น TFT ให้วีโก้ดูกับออโต้ดู เอออันนั้นมาพักไว้ก่อนหามึง เรา
เพื่อนตอนนี้กินบะม่วงอ่ะโคตรบิดเสียเลย
Vlog EP หนึ่ง
อ๋อแล้วทำไมไม่ค่อยเห็น มีคนเหนื่อยค่ะ
เนี่ยก็เป็นคนแบบนี้ไงจะค่อยเห็นได้ไงเนี่ย
วันนี้เรียน เรียนฮอดคาบเก้า
ว่าวันนี้หนักแล้วนะ
เหนื่อยมากค่ะ สองคาบแรกเรียนฟิสิกส์
พรุ่งนี้ขนาดไหนเนี่ย
เคมี
ไม่เป็นไร
อืม ป่าล้วนๆค่ะ
หวานแล้ว.